เพราะว่าเสียงต่าง
เสียงมานี่คือใช่เลยชนหูเลยปั้ง
ฟัง
อืม
ค่ะ
และอะไรเป็น
จุดด้อยใช่ไหมคะ ความกังวลค่ะชอบกังวล
มากด้วยค่ะ
มากค่ะ
กังวลและชอบคิดระเบียบ
มากเกินไป
คือ
แบบแผนเหมือนกัน
ใช่ค่ะคิดว่า
มันเหมือนเป็นคนที่เอาอะไรมาผูกอยู่ตรงคิ้วตลอดเวลา เวลาร้องเพลง
ใช่ไม่ไม่รู้เหมือนกันมันไปเองแบบ
แล้วมันจะมันจะหายกังวลได้เพราะอะไรลูก
มันชินค่ะ ความมั่นใจค่ะ
ความมั่นใจเกิดจากอะไร
ถ้าเรามั่นใจ
เกิดจากอะไร
เกิดจาก
ความเชื่อมั่นในตัวเอง
แล้วมันเกิดจากอะไร
อะไรอีก
เกิดจากความคิดเรา
เกิดจาก
เกิดจากใจเรา
เออครูใบ้หมดเลย
เกิดจากยังไม่จบ
เกิดจากตัวเรา
ไม่พูดซ้ำแล้วเกิดจาก
ใจเรา
ใจเราแล้วมันอะไรอ่ะทำไมใจเรามันถึงได้เชื่อมั่นในตัวเองได้เพราะ ถูก
อ๋อ ขอบคุณนะโซ่
เออ
เออ
ต้องซ้อมอย่างที่ครูรักพูดอะซ้อมจนเข้าไปในทุกเส้นเลือดทุกอนูของร่างกาย
กระดูกดำ
จนมันจำ
เส้นเลือดฝอยอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้หมด
พอมันจำปุ๊บ
ใช้ได้แล้ว
มันไม่ต้องกังวล
ไม่กังวลเลย
เข้าใจไหมลูก
อืมค่ะ